สวัสดีครับ มาถึงที่นี่นะครับต้องทักทายด้วยคำว่าเมงกะลาบาครับ สวัสดีซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ทีมงานของเรามาประจำการกันอยู่ที่เมืองเนปิดอว์ครับ เจ้าภาพนะฮะเป็นเมืองหลักในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเนปิดอว์เกมนะครับ ทีมงานของเรามากันชุดใหญ่ครับมากันที่เนปิดอว์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ชุดเล็กเนี่ยอยู่ที่เมืองย่างกุ้งก็ติดตามภารกิจของทีมฟุตบอลชายแล้วก็กีฬาอื่นๆนะครับ ส่วนกีฬาหลักเนี่ยจะมาทำการแข่งขันกันที่เมืองเนปิดอว์ครับเป็นเมืองหลวงใหม่นะฮะของพม่าที่เพิ่งเปิดไม่นานแล้วระยะเวลาเดินทางเนี่ยจากเมืองไทยจากสนามบินดอนเมืองเนี่ยมาถึงเนปิดอว์เนี่ยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาเนี่ยใครที่มาซีเกมครับบัตรใบนี้ใบเดียว บัตรใบนี้ใบเดียวผ่านหมดนะฮะก็คือไม่ต้องขอวีซ่ามาถึงปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับ แล้วก็มีวิธีการการตรวจคนเข้าเมืองที่ค่อนข้างที่จะสบายนะครับแล้วต้องบอกว่าเป็นมงคลกับเป็นมหามงคลกับทีมงานของเราที่ว่าเราได้เดินทางมาเครื่องบินลำเดียวกับที่ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนะครับนารีรัตน์ท่านเสด็จมาทรงแข่งขันกีฬาขี่ม้าด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราจริงๆนะครับที่เนปิดอว์ครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่ สนามบินมาจนถึงช่วงเวลาที่แข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางพม่าเนี่ยจัดเตรียมได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีก็จัดแจงอะไรเรียบร้อยแล้ว นักข่าวของเราก็มาที่นี่ครับศูนย์สื่อสารมวลชนนะฮะฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น International Broadcasting Center ก็จะเป็นของพวกโทรทัศน์ครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น Main Press Center นะฮะก็จะเป็นพวกของสื่อสิ่งพิมพ์ก็ทางเจ้าภาพเขาจัดให้อยู่ในบริเวณคล้ายๆว่าเป็นอ่าเป็น museum ของอัญมณีนะฮะก็จำลองทำไปแล้วก็มี บริเวณที่ทำงานของศูนย์สื่อสารมวลชนก็ครบเลยทั้งทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ทุกสื่อ ส่วนสนามแข่งขันกระจายอยู่รอบๆเนปิดอว์นะฮะรอบๆเมืองเนปิดอว์ก็มีหลายอย่างเลย ซึ่งในโอกาสต่อไปเนี่ยเราก็จะนำมาเสนอกันนะครับ วันนี้ทักทายกันในวันแรกแนะนำมันก่อนว่าเรามาถึงแล้วเนปิดอว์เกม ติดตามทุกวันจากนี้ครับจะมีเรื่องราวน่าสนใจมานำเสนอกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ